อันนี้ก็มาห้วยประสานเนาะค่ะว่าสิมาเก็บผักนะคะเนาะ มาก็เจอแบบนี้นะคะ นี่น้ำท่วมหนูไม่ได้มานะคะ น้ำทั้งหมด ป่าผักกูดนะที่หนูเคยเก็บนะ น้ำทั้งเบิดกัน นี่ เขามายกโยแถวนี้ละ น้ำทางเมิดกับฝนตกสามสี่มื้อนะนี่ <coughs> อันนี้คือสะพานห้วยประสานนะคะ ที่ข้ามไปวัดภูหลวงที่หนูมานั่นเนาะค่ะเนาะ <coughs> อันนี้เขาเอื้นบุงนะคะ บุงที่ยอดฟักทองยอดมะละนะคะ ที่พวกหนูมาเก็บนะนี่อยู่เทิงสะพานนี่ อันนี้มันเป็นทะเลน้ำจืดเบิดแล้วเด้อค่ะเด้อแต่ว่าอยู่นาหลวงนะหนูไม่ได้ออกไปเบิ่งไง อันนี้มันลดแล้วนะ นี่เราเบิ่งข้างล่างนะคะนี่ ฮะ <coughs> พวกปลากล้วยปลาอย่างค่ะน้ำท่วม ปลาหน่อไม้เต็มแล้วค่ะ โดนน้ำท่วมเบิดประมาณ มื้อนี้มื้อแรกเนาะค่ะมื้อนี้ฝนหยุดตกเนาะค่ะเนาะ มื้อแรกอีกสองสามมื้อนะคะน้ำยังสิลด เพราะว่าน้ำมันทั่วถึงกันไงคะแล้วมันก็สิ เขาเอิ้นว่าอหย่างก็มันอึงหากันหั้นนะคะ แบบมัน มันสิโลมกันเบิดแล้วมันก็สิลดยากนะคะ เพราะว่าน้ำมันหลายน้ำมันมาหลาย พายุลูกนี่นะ ตกแหงอีหลีค่ะสามสี่มือซ้อนเลย ก็ถือว่าเสียหายไหมก็เสียหายเนาะค่ะปลากล้วยปลามันนะคะนี่ ลูบเบิดเลย มันท่วมเบิดเลยนะนี่แถวสะพานนี่ ทุก ไปฮอดรถซาเล้งนู่นนะคะ เบิ่ง น้ำพัดยอดไผ่หักเลยนี่ค่ะ อันนี้ไผ่เลี้ยงน้องของเมเติลเนาะค่ะเนาะ อันนั้นที่โล่งๆนั้นเป็นบุ้งบุ้งฟักทองนะคะนะ เบิดเลย อันนั้นทางบนนั้นเป็นป่าอ้อยเนาะค่ะขึ้นไปนะก็เป็นวัดอาจารย์สมบัติเนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งนาเขา ค่ะนี่ก็เป็นป่ากล้วยของพระอาจารย์สมบัติเนาะค่ะ เพิ่นปลูกไว้นะ เบิ่งทุ่งนา น้ำทางหมด อีกก้าหยาสักพักนึงก็ได้ดำค่ะปะ พากันเมือเนาะ อันนี้ก็เป็นน้องไมโกออกหรือยังเนาะ ยังดอก ปะพากันเมือเนาะค่ะเนาะ ผักกูดไม่ได้กินง่ายดอก น้ำลดไปแล้วบัดนี้ก็ยังสิได้มาเก็บ ค่ะ นี่ น้ำทางเบิด เขาส่วนหนูมายกยอหนูบ่มาจากหนูสิตึกหมองใดหนูบอก ถ้าน้ำหลายนะมาตึกหมองใดก็ได้ค่ะ ตึกแถวทางนี่นะ ค่ะ นี่ ป่ามันก็ ป่าก็สิออกมาจากสระเนาะสระพระอาจารย์ไงเพิ่นเอาป่ามาปล่อยไงน้ำหลาย เวลาน้ำหลายนี่มันก็สิออกมานี่ น้ำทางเบิดเต็มสะพานนี่เลยนะนี่ สะพานเฮานี่ ลาดหมดเลย แต่ฟังนี่บ่แม่นตื้นๆนะคะลึกมากเลยท่วมหัวยื่นมือ จากดินขึ้นมานี่บ่แม่นสาม ห้าหกเมตรพุ่นบ่ น้ำทางหมดพุ ถ้ามาเดือนสิงหากันยานี่เบิดหนูว่า น้ำทางเบิด นี่มันลูบส่วนมันไป มันสิลูดมาเลย นอนระเนระนาดเลยมันลุงบีไปฮอดปูนนะ ค่ะพู น้ำขึ้น ถ้าน้ำมาก็เสียหายแบบนี้นะคะบ้านเฮาเบิ่งบรรยากาศเด้อนู่นน่ะ อันนี้เป็นป่ายางลุงบีนั่นตรงคอสะพาน ภูหลวงค่ะเนาะค่ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศนะยังอึมครึมอยู่นะคะ บรรยากาศเย็นตาเย็นใจค่ะเฮามาอยู่ในสวนในไฮ่เนาะ บ่ต้องซีเรียสค่ะมาสูดอากาศบริสุทธิ์บ้านเฮา ยามหนูเมื่อยๆก็หนูก็สิออกมาอยู่ตามไฮ่ตามสวนในสบายดี ค่ะอืม เดี๋ยวอีกสองสามมื้อเฮ็ดละเฮ็ดก็สิออกนะคะเนาะเพราะว่าฝนตกแล้วมีแดดนะเห็ดก็สิออก เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะเนาะ มีปลาหน่อไม้มี เดี๋ยวน้ำท่วมอีกบัดนี้ผักก็สิเกิดนะคะ <laughs> เราก็เก็บผักกินหน่อไม้ไปอยู่แบบนี้ก็จนฮอดยามหนาวเนาะค่ะเนาะ ค่ะมีปลามีปูกินไปจังซี่ล่ะค่ะบ้านเฮาเนาะ ค่ะส่วนมากก็สิได้ซื้อกับปลาร้าผงชูรส แต่ป่าบ้านหนูมันบ่ค่อยหลายเนาะค่ะนั่นมันเป็นแม่น้ำสายไงบ่มันบ่มีสระบ่มีอ่างเก็บน้ำคือแหล่งอื่นๆเขานะก็ ป่ามันบ่ค่อยเยอะเนาะ ก็ยกย่อเบิดมือก็ถ้าดวงดีก็ได้หลายอยู่ถ้าดวงบ่ดีก็บ่ได้ ค่ะ พามาเบิ่งแต่บรรยากาศบ้านนอกค่ะเนาะค่ะเนาะเออ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดซับสไครบ์ใบมะกรูดให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบิ๊กบิ๊ก บิ๊กเอ้ย มาเลยลูกขึ้นรถ ขึ้นรถเลย เอาขึ้นไปขึ้นข้างหลังนู่น ไปขึ้นข้างหลัง ไปจะขึ้นเลยนะกลับเลยนะกลับไหม ขึ้นเลยเดี๋ยวออกรถแล้วขึ้นมา ชวนี่ กลับมาหาหน่อไม้เนาะค่ะได้หลายเติบอยู่ได้นี่มันเป็นหน่อไม้ไร่นะคะอันนี้สิเป็นหน่อไม้เลี้ยงน้องนะนี่ นี่ไผ่เลี้ยงน้องนะคะนี่ อันนี้สิเป็นหน่อไม้ไร่ นี่ค่ะนี่ มันสิกรอบนะคะมันสิหวานค่ะ นี่ ได้บ่หลายค่ะหน่อไม้เพิ่งออกค่ะมาบ่ทันบุญนะยังได้ซ้ำนี่นี่ เสียไปแกงสูนัตตีกินนัดชิวนัดโป่งลังกา <laughs> มาหาหน่อไม้ได้มื้อนี้เพิ่นนะป้าพากันเมือเนาะค่ะเนาะไป ค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณค่ะบิ๊ก บิ๊กบิ๊ก บิ๊ก